สาวด้ายฝ้ายร่วง โอ้ มากหน้าหลายต๋า สาวด้ายฝ้ายร่วง หอมหมวดมาละ หอมหมวดมาละ หอมหมวดคนสวยมาละ ป้าทัศนี ครับผม โอ้ มากหน้าหลายต๋า สาวด้ายฝ้ายร่วง เตรียมทำพิธีสืบชะตา พระราหู มัดแน่นๆ นะ ห้ามยิ้ม จะมาแน่น
เออ มันจะหย่อนนะ เออ มันหย่อน
แม่นๆ ปี้ฮู้สอง น้องฮู้หนึ่งเนาะ เฮาบ่ฮู้หยังเลย แต่ถ่ายรูป ฮะ หยัง
ลูกสาวอะ วัดน้อย ลูกสาวแม่ ถ่ายแม่ ถ่าย ถ่ายจ้ะ
เอา
มาแล้ว อย่างเนาะ
คือคนรุ่นลูกนั่นล่ะ ฮะ
ได้กะดี อันนี้ก็กะ
ดีรถ มดเลี้ยงหลานเนี่ย เออ แป๋งเรียบร้อย มันหย่อนบ่ได้
มดเลี้ยงหลานนะ จนมาด้วยอะ
มดบ่เลี้ยงหลาน มดอันนี้
มาแอ่วกันก่อน
มันก็ว่าจะมา เออ ว่าจะมานะ หาแซ่บอะ
หาหมู่หาจุ้งเลย
เออ เจ้าไปไหนเจ้าอะ
เจ้าไปตางเข้า
กะ โอ้ แม่เป๋งนี่ คนเฒ่าคนแก่ นักศีลนักบุญนี่ผมเนาะ มาสอนลูกสอนหลานครับ ฮะ
มันซื้อลูกกั๋นไปก่อนเนาะ เออ มาทางเราก็พูดถึงตัวเป็นการพูดถึงเลย มันอยากซื้อหนัง
ตัน
ถูกเจ๊ตันเข้าของมันนี่เนาะ เออ วันนี้แต่ว่าได้ 220
เออ ดีละ ดีละ เออ เออ เป๋นหลวงกันดา นำศรัทธาชาวบ้านด้วยกันอย่างดีเยี่ยมเลย ขมักเขม้น ฮะ ทิศตรงไหนอะ เหลือมัดยงอย่างใด <laughs> กำลังเริ่มแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวเอาตาขวบที่เรา เอาไงใหญ่นก
ผัดผักกาดดองใส่ไข่ ช่อง 8 ช่อง 8 ครับ ยิ้มหน่อย ออกเฟซบุ๊กนะ
น้อย ว่าบ่ตาม คนอู้อู้ เจ้ายังมาอยู่นี่กว่า
เปิ้นก็มีความสุขอะ ปะหมู่ทำดีกะ ทักทายกั๋นก็มีความสุข ผู้เฒ่าผู้แก่อะ ใช้ผู้หญิงเลยทำเนี่ย งานละเอียดผู้ชายขัดรัดสวัสดกั๋น ทำด้ายสายสิญจน์